นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเลกเตโชชัยตุปวัง ชัยมังคละมหาสิริมังคเลศสัตเพศพร้อมอาคมคุณบรมตกแต่งแล้วให้ลูกแก้ว ออกกินเมืองฤทธิเฮืองทะลงแทนมือนี้แม่นมหาคุณปูนแปลงดีตกแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่ง ลงมาเป็นราชาอยู่สืบสร้างเมืองมิงกวงนาคองวันปองเป็นโชคจอมไตโลกยอม ลือสาทะลงอนุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมมิงอยู่เมืองแมนตะลงแทนธนาดลำ มือนี้คำคุณคงพญาจักตะลงทุตลาดพมนาดเล่าแถมปอนพระอิศวรร้อนแถมโชค พระนารายโย สิทธิชัยท้าวสหัสนัยปราสาทปนหาแก้วใจผ่องแผ้ว บริสุทธิ์อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมนิธิอุตตม มหานิธิมหาสักขีปิลาดอินทปัตพร้อมที่ยางตั้งนาวางขาดกัวพร้อมกันอยู่ ซ้อนหลอนอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารถึกมหาชัยพุธพฤหัสไปเป็นโชคสุขเสาร์โยกเดช มงคลอันเป็นผลหลายประโยคอุตตมโชคแท้ดีลีมเหสกีลิงลำโลกหายทุกโศก นานาอาภัยราชาขึ้นทะลงแทนหายโพยแม่นวันดีมือนี้กันหา ชาลีเมื่อหอดปูสถิตอยู่เย็นใจท้าวสีสนใจภูวนาถ นิมนต์ราชบุตราให้เป็นราชาดังเก่า เป็นเจ้าเหล่าสองที มื้อนี้เป็นดีที่ทั้งห้าเจ้าฟ้าเหล่าแถมคูณ พรหมปูนปองราชพรแก้วอาจ 10 ประการ วรสารโตองอาจขึ้นสู่อาจเล็งโย มื้อนี้ โพธิญาณนอฟ้าเตชกาเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัยทศ สลัดไตตามธรรม จำนำสัตว์ให้พ้น มื้อดีๆ ลื่นล้น ประมาทหูละมานใจผ่องแผ้ว เนรมิตปราสาทแก้วกอบแปงเมือง นครเฮืองทศราช เชียงเครืออาจคุณเมง เงินยองเสียงเนาเนือง คับคั่งสะพังพร้อม ฝูงหมู่เสนาเทวดามาเป็นบริวารแวดล้อม มานั่งอ้อมทุกหมู่โยธา ทั้งนาคานาคีครุฑนาคทุกภาคพร้อม ธรณีเมขลาสีสาวท้าวเสือทนท้าวบรม เมศวรบรบวนวรฤทธิกาเอาแผ่นฟ้าคี ทั้งญาณคุมพระกันดารยมราชจตุโลกอาจ องค์หลวงจึงย้ายยังพระพรลงมาคุม ลงมาตุ้มหมู่ฝูงคนให้หายกังวลและเดือดร้อน โพยพยาธิคอนภายไป ทั้งภายในและภายนอก แดนดาวขอกคีรี พระฤาษีสิทธิเดช จบศาสตร์เพศอาคม นิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดี มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันชอบ ประกอบด้วยฤกษ์งามยามดี เป็นวันศรีสิทธิชัยราช เป็นวันอาแท้ดีหลีบัดนี้ ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ใจซื่นซอยยินสะออน ขอโอมอ่านอวยพรให้แก่ ผู้มีคุณค่ามากค่าน้อยหากขอวอนคุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี กับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งลาสวงสวรรค์ ก็จงลงมาเสกสรรเป็นพระพร เป็นคำสอนอันประเสริฐ คือให้เกิดอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกอย่าง เกิดแสงสว่างแก่สัตว์โลก หายทุกข์โศก สวัสดี ชัยศรี ชัยตุ ภวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคลอันแว่นยิ่ง ถ้วนทุกสิ่งบริบูรณ์ก็ข้าเทอญ